แนะนำ 4 อันดับมือถือน่าใช้ในงบไม่เกิน 20,000 บาทปลายปี 2023 ฉบับเร่งรัดรวดเร็วเข้าใจง่ายและใช้เวลาน้อยมากๆ รุ่นแรกหรืออันดับที่ 4 ของวันนี้จะเป็น Poco F5 Pro ก็เป็นมือถือสเปคโหดกล้องดีและ CPU แรงมากๆ ที่มาพร้อมกับจุดเด่นด้วยหน้าจอ AMOLED 6.67 นิ้ว ความละเอียดสูงถึง 2K Refresh Rate 120 Hz Android 13 CPU Snapdragon 8 Plus Gen 1 RAM 12 GB ความจำเริ่มต้นที่ 256 GB และสูงสุดที่ 512 GB มีกล้องหลัง 3 ตัว ตัวหลัก 64 ล้าน Ultra Wide 8 ล้าน และ Macro 2 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 16 ล้าน มีระบบสแกนใบหน้า มีสแกนนิ้วใต้จอรองรับ 5G รองรับ Wi-Fi 6 และมีลำโพงคู่ แบต 5,160 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว 67 วัตต์ และชาร์จไร้สายอีก 50 วัตต์ ความจำ 256 กิก จะมีราคา 15,990 บาท แต่บางร้านก็ขาย 14,090 บาท ถ้าต้องการความจำเยอะขึ้นเป็น 512 กิกก็จะมีราคา 17,990 บาท แต่ในช่วงลดราคาก็จะขาย 16,000 บาท ถ้าเน้นความคุ้มค่าเน้นความครบ อยากได้สเปคดีกว่าให้ทุกอย่างมาเยอะกว่า และ CPU แรงกว่าในราคาเดียวกัน ก็ไปจัดรุ่นนี้ได้เลยทำได้ดีทั้งการดูหนังฟังเพลงใช้งานทั่วไป และเล่นได้ทุกเกมที่มีให้ดาวน์โหลดในปัจจุบัน ในส่วนของการถ่ายภาพการถ่ายวิดีโอ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ทำได้ดีมากๆ กล้องหลังมีการสั่น ถ่ายวิดีโอ 4K ได้ค่อนข้างนิ่ง แถมยังสามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงได้ถึง 8K การถ่ายภาพทั่วไป เก็บรายละเอียดและปรับโทนภาพออกมาได้ค่อนข้างดี ถ้าเน้นความคุ้ม เน้นการเล่นเกม และอยากได้สเปคสูงกว่ารุ่นอื่นในราคานี้ รุ่นนี้ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน อันดับที่ 3 Realme 11 Pro Plus ก็เป็นมือถือกล้องเทพดีไซน์สวยความจำเยอะที่มาพร้อมกับจุดเด่นด้วยหน้าจอ AMOLED ขอบโค้ง 6.7 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus Refresh Rate 120 Hz Android 13 CPU MediaTek Dimensity 7050 RAM 12 GB ความจำเยอะถึง 512 GB กล้องหลัง 3 ตัว ตัวหลักความละเอียดสูงถึง 200 ล้านพิกเซล มีระบบการสั่น ถ่ายวิดีโอ 4K ได้ นอกจากนี้ก็ยังมีกล้อง Ultra Wide 8 ล้าน และ Macro อีก 2 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 32 ล้าน มีระบบสแกนใบหน้า มีสแกนนิ้วใต้จอ รองรับ Wi-Fi 6 รองรับ 5G และมีลำโพงคู่ แบตเตอรี่ความจุ 5,000 มิลลิแอมป์พร้อมกับชาร์จเร็วถึง 100 วัตต์ โดยจะมีราคา 16,990 บาท ในเรื่องของความแรงอาจจะสู้อันดับที่ 4 อย่าง Poco F5 Pro ไม่ได้ แต่ก็มีความจำเยอะกว่ากล้องความละเอียดสูงกว่าชาร์จไวกว่า สเปคบางอย่างก็มีความใกล้เคียงกัน และที่ผมชอบมากๆก็คือการดีไซน์ดูสวยกว่ามากๆ ถ้าชอบในการดีไซน์ อยากได้ความจำเยอะ เน้นการถ่ายภาพ เน้นการถ่ายเซลฟี่ ดูหนังฟังเพลง และใช้งานทั่วไปในชีวิตประจำวันก็ไปจัดรุ่นนี้ได้เลย ในเรื่องความแรง อาจจะเหมาะกับการเล่นเกมกราฟิกกลางๆ แต่ในเรื่องการถ่ายภาพการถ่ายวิดีโอหน่วยความจำรวมถึงการดีไซน์ก็ไม่แพ้รุ่นไหนแน่นอน อันดับที่ 2 Oppo Reno 10 Pro 5G ก็เป็นมือถือสายกล้องสายเซลฟี่ดีไซน์สวยรุ่นใหม่ที่มากับจุดเด่นด้วยหน้าจอ AMOLED ขอบโค้ง 6.7 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus Refresh Rate 120 Hz Android 13 CPU Snapdragon 778G 5G RAM 12 GB ความจำ 256 GB กล้องหลัง 3 ตัว ตัวหลัก 50 ล้าน มี OIS กันสั่นถ่ายวิดีโอ 4K ได้ ที่เป็นจุดเด่นก็คือกล้อง tele 32 ล้าน และ Ultra Wide 8 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 32 ล้าน มีระบบสแกนใบหน้าและมีสแกนนิ้วใต้จอ รองรับ Wi-Fi 6 รองรับ 5G ที่เป็นจุดด้อยเลยก็คือไม่มีลำโพงคู่เหมือนรุ่นอื่น แบตเตอรี่ความจุ 4,600 มิลลิแอมป์พร้อมกับชาร์จเร็ว 80 วัตต์ โดยจะมีราคา 17,990 บาท บางร้านหรือในช่วงลดราคาก็จะขาย 16,490 บาท ถ้าเอาไปเทียบกับอันดับที่ 3 อย่าง Realme 10 Pro Plus ก็จะมีความจำน้อยกว่า กล้องความละเอียดต่ำกว่า แบตน้อยกว่า และมีลำโพงแค่ตัวเดียว แต่ Oppo Reno 10 Pro ก็มี CPU แรงกว่า กล้องความละเอียดต่ำกว่าก็จริง แต่คุณภาพกล้องดีกว่า ทั้งการถ่ายภาพการถ่ายเซลฟี่ โดยส่วนตัวผมจะชอบภาพที่ได้จาก Oppo Reno 10 Pro มากกว่า ถ้าชอบในการดีไซน์ของรุ่นนี้ หรืออยากได้มือถือไปดูหนัง เล่นเกมใช้งานทั่วไป และเน้นการถ่ายภาพ เน้นการถ่ายเซลฟี่ เน้นการใช้งานกล้องเป็นหลัก ก็ไปจัดรุ่นนี้ได้เลย ถ้าอยากถ่ายภาพแบบจบหลังกล้องถ่ายมาแล้วดูสวยดูดีแบบเอาไปโพสต์ลงโซเชียลได้ทันทีรุ่นนี้ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน อันดับที่ 1 หรือรุ่นสุดท้ายจะเป็น Huawei Nova 11 Pro ก็เป็นมือถือดีไซน์สวยสเปคดีและใช้งานได้ค่อนข้างยากในปัจจุบัน มากับจุดเด่นด้วยหน้าจอ OLED ขอบโค้ง 6.78 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus Refresh Rate 120 Hz ระบบปฏิบัติการจะเป็น EMUI 13 CPU Snapdragon 778G 4G RAM 8 GB ความจำ 256 GB กล้องหลังคู่ตัวหลัก 50 ล้าน เป็นเซ็นเซอร์แบบ RYYB เป็นเซ็นเซอร์แบบเดียวกับที่ใช้ในมือถือตัวท็อปของหัวเว่ย ตัวที่ 2 จะเป็นทั้ง Ultra Wide และ Macro ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล นอกจากนี้ก็ยังมีกล้องหน้าคู่ 60 ล้าน และกล้องวัดระยะอีก 8 ล้านพิกเซล มีระบบสแกนใบหน้า มีสแกนนิ้วใต้จอ รองรับ Wi-Fi 6 แต่ไม่รองรับ 5G มีลำโพงคู่ แบตความจุ 4,500 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็วถึง 100 วัตต์ ราคา 19,990 บาท ในช่วงโปรโมชั่นหรือช่วงลดราคาก็จะขาย 17,990 บาทสำหรับรุ่นนี้อาจจะเหมาะกับสาวกของหัวเว่ยที่ชอบมือถือหัวเว่ยจริงๆ มีสเปคบางอย่างที่ขัดแย้งกับราคาบ้าง เป็นมือถือ 20,000 บาทที่ไม่รองรับ 5G ไม่มี Google Mobile Service ไม่มี Play Store ให้ดาวน์โหลดแอป ต้องดาวน์โหลดแอปผ่าน Huawei App Gallery หรือว่า Petal Search บางแอปที่เป็นของฝั่งอเมริกาหรือเป็นของ Google โดยตรง หรือบางเกมที่ผูกกับ Google ส่วนใหญ่ก็ใช้งานได้แต่ไม่ 100%ถ้าเทียบกับรุ่นอื่น อาจจะมีสเปคบางอย่างต่ำกว่า แต่ก็ชาร์จไวกว่า มีกล้องหน้าคู่ ถ่ายวิดีโอ 4K ได้ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลัง แถมยังมีระบบกันสั่นสำหรับการเล่นเกมก็พอเล่นได้ แต่ก็ไม่ได้โดดเด่นมากในราคา 20,000 บาท ถ้าชอบหัวเว่ยเน้นการดูหนังฟังเพลงใช้งานทั่วไป ถ่ายรูปเซลฟี่และถ่ายวิดีโอ รุ่นนี้ทำได้ดีทั้งหมดเลย สนใจรุ่นไหนที่เอามาแนะนำก็ไปหาดูตามห้างหรือศูนย์บริการใกล้บ้าน ถ้าตามศูนย์ไม่มีขาย หรือขี้เกียจจะไปดูอยากนั่งรอของที่บ้านอย่างเดียว ก็สั่งซื้อผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลย ทุกร้านที่เอามาแปะไว้ให้ใต้คลิป ก็เป็นตัวแทนจำหน่ายโดยตรงของแต่ละแบรนด์ไว้ใจได้และขายของแท้แน่นอน ไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัย ก่อนจะจากกันไป ก็ขอเวลาสัก1วินาทีเพื่อกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยจะดีมากๆ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ